เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมเอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมฟรีฟรีเฮ้ยฟรีเพย์เฮ้ยฟรีแพสเฮ้ย Free Fire เฮ้ยถูกแล้ว <laughs> โอ้มุกเก่าจริงโอเคสี่สี่เราจะแต่งตัวแบบเด็กใหม่เลยนะเราจะไปเปลี่ยนทำการเปลี่ยนชุด
Two thousand years later.
ครับนี่เฟี้ยวเลยอ่ะแจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลย กดไป นานอ้าติดแล้ว ไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะ เราเสียจุยนะเราเสียจุย โอ้จะตายอ่ะเรา เราตายทุกคน ผมแย่แล้วทุกคน ผมแย่แล้วผมแย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ใจร่มๆนะเพื่อนนะขอเวลาให้เราได้ overheat แป๊บหนึ่ง มาแล้วเรามาแล้วเพื่อนเอ๋ยรู้ว่านายรอเรา เล่นอะไรดีวะเอาฟาร์มาแล้วกัน ไม่มีใครคุยกับเราท่านผู้ชม เราเหงาน้องเหงา เฮ้ยน้องเหงา เหงา เหงามาก โอ้ไม่มีใครคุยกับเราเลย โอเค ผมจะเห็นละ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ ขอย้ำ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 หนึ่งครับ ย้ำสับรีบซ้ำหนึ่งนะครับโอ้โหโหดจัดโหดจัดตลับเม็ดโหดจัดตลับเม็ด โหดไปโหดไปได้ไงโหดโหดอะไรขนาดนี้โหดโหดโหดอะไรขนาดนี้โหดโหดเก็บสี่คนเดียวไหมเก็บสี่คนเดียวไปเลยครับผม โอ้โห โหดเกิน โอ้โหเก็บสี่ครับ อยู่ไหนอยู่ไหนน้องอยู่ไหน นายอยู่ไหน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 นายไหนนอนไปแล้วหนึ่ง อย่าทำเพื่อนเรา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  เพื่อนเข้ามาเพื่อนโอเคมีปัญหาทุกคน โอ้โห จะจ่ายคาตาเลยทุกคน ผมก็กะไว้แล้วล่ะ ด้านหลังก็มาอีก เราถอยก่อนนะ เราจะเล่นเชิงกันมานะทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะนายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ด้านบน ด้านบนเลยทุกคน นี่เสียงอยู่นี่ เสียงอยู่นี่เลย นี่นี่นี่ผมรู้ ผมรู้ ผมรู้อยู่ เดี๋ยวนะทุกคนนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เออ โถ่เอ้ย ไปกันเลย ฟึบ ไปข้างหลังเลย ไปข้างหลัง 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 เฮ้ย ผม ผมไม่เอาละ เรา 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 เรารอดูอะไรกันตรงนี้ดีกว่า ผมไม่ต้องมีอะไรสนุกสนุกให้ดู ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ตามองหูฟัง แงบ นั่นเนี่ย นั่น ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง ป๊อปแป๊ะ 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 เข้าหัว คนทุกคน โอเค เอาเพื่อนขอโทษ เราทำนายผิดหวัง โอเคหนึ่ง เอส เค เอส ทุกคน มันมาแน่ มันมาแน่ ผมรู้อยู่มันจะมาทางไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมตายนะ ถ้าเกิดผมขยับไม่ไม่ไปตรงนี้ นู่น ผมเคลียร์ตรงนู้นให้ เคลียร์ให้ เคลียร์ให้ เราก็ถือว่าเราหยอกหยอกหยอกมันไปอยู่นะ จัดว่าเด็ดเจ็ดย่านน้ำ มานิวใช่ไหมเพื่อน เราชาร์จให้ แปะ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 เลยเพื่อนเอ้ย ลุงเงียบฟาร์มาร์มาดีกว่า ค่อยๆต่อยค่อยๆต่อยค่อยๆต่อย ค่อยๆต่อยค่อยๆต่อยค่อยๆต่อย เห็นแล้วมันเห็นหมดแล้วผมผมอยู่ต่อไม่ได้แล้ว อยู่ต่อด้วยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าหัวใจ โดนยิงตายหาแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้ว สะทบปรึ๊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 บว่าแต่เกาะมันแตกแล้วทุกคน เอ้ยมันมันพยายามส่องผมมันพยายามเล็งผมนี่มันยิงผมอยู่มีผมอยู่ แต่ไม่ได้กินผมหรอกครับ ยิงเพื่อนเราจากข้างๆเหรอ เพื่อนเพื่อนนายอยู่ไหน อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ถือว่าเราช่วยเพื่อนนะ เราไม่ได้จนมุมนะตอนเนี้ย เราแค่ไม่รู้จะไปยังไงมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนนะ สวย ตายเราตาย เฮ้ยสวยท่านผู้ชมโอ้โห เป็นไงล่ะ กระจอกแต่ไม่เคยบอกตัวเองเจ๋งครับ โอ้โห ก็เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากให้ถ้าอยากติคอมเมนต์ติชมหรืออะไรก็เชิญใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ตอนนี้ถึง ถ้าเกิดอยากให้มีคลิปนี้ก็ กดไลค์มานะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับผมบ๊ายบาย